ราศีธนูทำธุรกิจอะไรให้ร่ำรวย วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับจากโหราศาสตร์พระเวทนะฮะเราจะมาเปิดตำราของมหาฤาษีนะฮะผู้เป็นกูรูทางโหราศาสตร์นะฮะซึ่งเป็นตำราเก่าแก่มาหลายพันปีนะฮะที่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษผมเลยมีโอกาสได้ศึกษา หากคุณเป็นราศีธนูเนี่ยนะครับถ้าใช่เนี่ยนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดู คุณเกิดมาพร้อมกับพลังแห่งโชคลาภความรู้ แต่ถ้าใช้ผิดทางเนี่ยนะฮะ อาจพลาดโอกาสรวยได้นะฮะเพราะฉะนั้นตำราโบราณของมหาฤาษี พระฤหัสตันตระและชยามุนีได้กล่าวไว้ว่า คุณเนี่ยนะฮะเกิดราศีธนูเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี จะประสบความสำเร็จจากปัญญาวิสัยทัศน์และการขยายธุรกิจ หากใช้พลังนี้ได้ถูกต้องจะร่ำรวยมหาศาล วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับจากคัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทนะฮะ ธุรกิจไหนที่ราศีธนูทำแล้วรวย วิธีการใช้พลังของดาวพฤหัสให้ธุรกิจเติบโต ฤกษ์มงคลที่เหมาะกับราศีธนูตามตำราสุริยสิทธานตะ ซึ่งตำรานี้นะฮะเป็นตำราโหราศาสตร์โบราณที่เก่าแก่กว่า 5,000 ปีนะที่มีการสืบทอดและแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะก็เลยได้ศึกษาตำรานี้นะครับ เชื่อกันว่าเป็นตำราที่มีมหาฤาษีที่เขียนตำรานี้ขึ้นมาเนี่ยนะได้รับการถ่ายทอดจากสุริยเทพครับนี่เป็นความเชื่อเพิ่งเป็นตำราที่เก่าแก่มากวางรากฐานโหราศาสตร์ฉะนั้นหากคุณอยากเปิดดวงธุรกิจให้พุ่งแรงตามศาสตร์โหราศาสตร์เวทโบราณนะฮะต้องดูให้จบ กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์กดคอมเมนต์คำบวกๆนะถ้าคำไหนแย่ๆขอให้ย้อนเข้าตัวคุณถ้าคำไหนดีๆก็ขอให้ย้อนเข้าตัวคุณเช่นกันเช่นร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะพิมพ์มาแบบนี้นะครับก็ราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นราศีธาตุไฟที่ปกครองโดยดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาการศึกษาโชคลาภและการขยายตัว คนราศีนี้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและชอบการเรียนรู้และรักอิสระทำให้เหมาะกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการท่องเที่ยวการขยายธุรกิจระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับราศีธนูเนี่ยเหมาะกันเนี่ยผมให้เป็นบล็อกเป็นกลุ่มๆแล้วกันกลุ่มแรกเนี่ยนะครับคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและการพัฒนาตัวเองสถาบันการศึกษาหรือคอร์สออนไลน์ที่ปรึกษาทางธุรกิจ coaching พัฒนาตัวเองสำนักพิมพ์หนังสืองานเขียนอย่างเงี้ยเหมาะกับท่านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศเช่นธุรกิจนำเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมต่างชาติหรือร้านอาหารนานาชาติธุรกิจอีคอมเมิร์ซส่งออกนำเข้าสินค้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและการเงินการลงทุนหุ้นทองคำกองทุนคริปโตอย่างเงี้ยนะฮะธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงินนักวางแผนการลงทุนงานที่เกี่ยวกับกฎหมายสิทธิบัตรต่างๆธุรกิจต่อมาอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับคำว่าสุภะคือศาสนาและจิตวิญญาณโหราศาสตร์การบำบัดทางจิตธุรกิจเกี่ยวข้องกับธรรมะโยคะสมาธิจิตวิญญาณสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับปรัชญาและจิตวิญญาณธุรกิจต่อมาอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีการแพทย์การสอนสถาบันฝึกอบรมผู้บริหารองค์กรอุตสาหกรรมสื่อมวลชนโทรทัศน์วิทยุงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลานักพูดนักข่าวแต่วิธีเมื่อรู้ กลุ่มอาชีพแล้วนะครับเรามาดูวิธีการใช้พลังงานของดาวพฤหัสให้ธุรกิจรุ่งหนึ่งสิ่งที่เราควรมีคือเครื่องรางนะครับมงคล ที่มีการปลุกเสกนะฮะโดยใช้หนุนพลังงานของดาวพฤหัสคุณโดยตรงนะฮะซึ่งผมจะมีบอกท้ายคลิป 2 ให้สวมเสื้อผ้าสีเหลืองทองส้มในวันพฤหัสเพื่อเสริมพลังของดาวพฤหัสสวดมนต์บูชาดาวพฤหัสบดีก็ได้อาจจะเป็นบทนี้ก็ได้โอมกุรุเวนามะ108จบหรือมันจะต้องทำบุญอย่างนี้ด้วยเสริมนะฮะเกี่ยวกับวัดพระสงฆ์หรือให้ทุนการศึกษาเด็กและยายอัญมณีบุษราคำเพื่อเสริมโชคลาภมองภาพรวมและวางแผนธุรกิจให้เติบโตแบบยั่งยืนนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงธุรกิจที่ไม่เหมาะสมกับคุณ นะฮะธุรกิจที่ต้องอยู่กับที่มากเกินไปเช่นงานประจำงานออฟฟิศธุรกิจที่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบมากเกินไปอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดธุรกิจที่ต้องเจาะลึกในรายละเอียดจุกจิกเช่นงานบัญชีจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการทำธุรกิจของราศีธนูเริ่มทำธุรกิจเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีที่แข็งแกร่งนะคุณจะคิดถูกทำถูกคือเช่นราศีธนูราศีมีนราศีกรกฎ ฤกษ์มงคลคือวันพฤหัสนะขึ้น3ค่ำหรือ9ค่ำก็ได้นะหลีกเลี่ยงวันเสาร์นะครับ ราศีธนูจะร่ำรวยจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเดินทางโชคลาภจิตวิทยาจิตวิญญาณใช้พลังดาวพฤหัสให้ถูกต้องธุรกิจจะเติบโตและประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนคนธนูเนี่ยเป็นนักธุรกิจสายวิสัยทัศน์นะฮะถ้าเลือกธุรกิจที่ใช่รวยแน่นอนธนูเนี่ยนะครับ จักรวาลเนี่ยนะฮะที่สร้างคุณมาเนี่ยนะครับถ้าพลังงานคุณไม่ถูกปิดกั้นนะ จักระคุณไม่อุดตันเนี่ยมันจะออกหน้านี้คุณคือนักเดินทางแห่งโชคชะตา ผู้แสวงหาปัญญาและโอกาสที่ไร้ขีดจำกัดพลังงานพื้นฐานของคุณเนี่ยคุณคือราศีแห่งการแสวงหาเสรีภาพและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ราศีธนูเป็นราศีแห่งการผจญภัยความรู้และโชคดีที่เกิดจากความกล้าเสี่ยง คุณมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากนะฮะมีความคิดที่มองไปข้างหน้านะและสามารถดึงดูดโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตโชคของคุณมักมาจากการเดินทางการแสวงหาสิ่งใหม่ๆและการตัดสินใจที่รวดเร็วแต่ทำไมบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพแต่ยังไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ทำไมคุณได้รับโอกาสมากมายแต่บางครั้งนะกลับพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไปทำไมคุณต้องเผชิญหรือพยายามที่จะวิ่งหาความสำเร็จแทนที่โชคลาภหรือความสำเร็จนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองเพราะราศีธนูเป็นราศีแห่งโชคและการขยายตัวคุณมีพลังในการดึงดูดโอกาสแต่ต้องการพลังเสริมเพื่อให้โชคลาภหรือความสำเร็จอยู่กับคุณอย่างต่อเนื่องจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันฉะนั้นผมมีเครื่องรางหนึ่งที่จะช่วยปลดบล็อกพลังงานหรือเสริมพลังงานของราศีคุณโดยเฉพาะนะฮะสร้างในฤกษ์ที่ดีเฉพาะราศีคุณโดยเฉพาะนี่คือพุทธสิกขีที่หนึ่งเป็นคือใครนะฮะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผู้ตื่นรู้ก่อนกาล พุทธสิกขีเนี่ยนะครับพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของการแสวงหาความรู้โชคชะตาที่เปิดกว้างและเป็นพลังแห่งการขยายตัว พุทธสิกขีเนี่ยนะเป็นพลังแห่งโชคลาภเส้นทางแห่งโอกาสและความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด ฉะนั้นพุทธสิกขีเนี่ยนะครับ แต่ละสายแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคือถ้าเป็นในสายของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำสายกรรมฐานเนี่ยนะฮะวัดท่าซุงเนี่ยเขาเรียกพุทธสิกขีที่1หรือองค์ปฐมนะองค์พระปฐมนะฮะหรือบางแหล่งที่มาเขาก็เรียกว่าพระมหาจักรพรรดินะฮะแต่ให้เข้าใจว่าเป็นเจตนาบูชาพระพุทธเจ้าองค์แรกของจักรวาลถ้าตามสายมหายานอย่างเงี้ยนะฮะนิกายมหายานเขาเรียกพระวัชระธารพุทธะหรือพระสมันตภัทรพุทธะนะซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้า ตามเถรวาทนะฮะ เรียกพระตัณหังกรพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธวงศ์ตามอภิปรัชญาเนี่ยเรียกพุทธนิรันดร์นะซึ่งเป็นพุทธะที่ดำรงอยู่ตลอดกาลพุทธสิกขีเนี่ยเป็นเครื่องรางนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพุทธสิกขีปาง ทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะเพื่อความสำเร็จทางโลกมาก่อนแล้วค่อยไปสำเร็จทางธรรมเพื่อความยิ่งใหญ่นะฮะตรงนี้พุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากคัมภีร์โบราณนะเพื่อช่วยให้ราศีธนูสามารถใช้พลังของตนเองในการดึงดูดโอกาสดึงดูดความสำเร็จดึงดูดโชคลาภและนำพาให้ความสำเร็จได้มาโดยไม่ต้องดิ้นรนจนเกินความจำเป็นนะฮะพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีธนูเนี่ยคือจะช่วยเสริมพลังจักรวาลของคุณที่มันอุดตันนะฮะราศีธนูจะมีพลังดาวพฤหัสเป็นหลักนะฮะแล้วก็จะมีราหูอยู่ในพื้นฐานราศีแล้วก็มีอาทิตย์ด้วยนะฮะผมจะเล่าให้ฟังคือพฤหัสเนี่ยเป็นพลังแห่งโชคลาภและการขยายตัวเป็นดาวประจำตัว ให้พลังแห่งความรู้โอกาสและโชคดีที่ไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วนะพุทธสิกขีช่วยเสริมพลังพฤหัสให้คุณสามารถคว้าโอกาสที่ดีที่สุดและได้รับโชคลาภอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะไปมีดาวราหูเนี่ยนะเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่ไม่คาดคิดโชคของราศีธนูมักมาในรูปแบบของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันพุทธสิกขีช่วยควบคุมพลังราหูให้โชคลาภของคุณเป็นไปอย่างมั่นคงและไม่ผันผวนมีดาวอาทิตย์นะเป็นพลังแห่งความสำเร็จและความเป็นผู้นำคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างอนาคตที่ดีแต่บางครั้งต้องการพลังที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นพุทธสิกขีช่วยเสริมพลังของดาวอาทิตย์ ให้คุณได้รับการยอมรับและความสำเร็จที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะตำราโบราณเป็นตำราโหราศาสตร์โบราณที่ใช้สร้างพุทธสิกขีนะฮะ เอามาจากตำราของมหาฤาษีโบราณผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ผู้ยังรู้ดวงดาวเช่นตำราสุริยสิทธานตะ ตำรานี้นะฮะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีมีการแปลออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษผมก็เลยได้มีโอกาสได้ศึกษาเป็นตำราที่วางรากฐานของโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลใช้คำนวณพลังจักรวาลนะฮะใช้องค์ความรู้ในเนี้ยมาคำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางรุ่นนี้ให้กับคุณโดยเฉพาะนะฮะซึ่งมหาฤาษีเป็นตำราเนี่ยสุริยะสิทธานตาเนี่ยมีมหาฤาษีผู้หนึ่งเขามีความเชื่อว่าผู้รจนาผู้เขียนคัมภีร์นี้ขึ้นมาเนี่ย ได้มีการเข้าฌานแล้วได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากเทพสุริยะนี่เป็นความเชื่อผู้ที่รจนาคัมภีร์ เก่าแก่มาก 5,000 ปีก่อนพุทธศาสนาตำราของมหาฤาษีปรสรปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เวทอย่างเงี้ยผมก็ศึกษามาเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งก็รวบรวมองค์ความรู้จากมหาฤาษีโบราณเอาคำนวณพลังจักรวาลและใช้พิธีกรรมโบราณจากตำราโบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์โดยแท้ที่มีมานับเป็นพันปีหลายพันปีเลยนะฮะฉะนั้นพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากตำราเหล่านี้เพื่อให้คุณได้รับพลังงานโชคลาภความสำเร็จสูงสุด พุทธสิกขีเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณปลดบล็อกเพื่อเชื่อมต่อกับจักรวาลรับอำนาจพื้นฐานของราศีของคุณโดยตรงนะครับก็จะเสริมพลังดีๆเข้ามาพุทธสิกขีไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดาแต่เป็นกุญแจที่จะปลดบล็อกพลังแห่งโชคและโอกาสและความสำเร็จของคุณพลังแห่งการปลุกเสกโบราณจากตำราสุริยะสิทธานตะและคัมภีร์ฤาษีโบราณผสานพลังราหูพฤหัสอาทิตย์ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะเสริมโชคลาภความมั่นคงและเปิดเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตมีความเชื่อว่าเมื่อคุณครอบครองพุทธสิกขีจะได้รับโอกาสที่ดีที่สุดนะสามารถคว้าโชคลาภที่มั่นคงได้ง่ายขึ้นโชคของคุณจะไม่ใช่เพียงแค่โอกาสชั่วคราวแต่เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนคือโชคแต่ละคนมันแตกต่างนะฮะบางคนโชคเรื่องงานโชคจากต่างเพศบางคนโชคเรื่องถูกหวยนะฮะมันก็จะไปเสริมพวกนี้คุณจะสามารถใช้พลังแห่งปัญญาในการตัดสินใจและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณอุปสรรคที่ขัดขวางชีวิตของคุณจะหมดไปทำให้คุณเติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคงนี่คือโอกาสในการเสริมพลังแห่งจักรวาลก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงนะฮะมีจำนวนจำกัด จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่ามันก็มีประสบการณ์นะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล เนี่ยคนนี้เขาบอกเขาเอาไปเลี่ยมทองเนี่ยพุทธสิกขีเขาไปเลี่ยมทองนะเป็นสี่เหลี่ยมสวยมากห้อยคอ แล้วเขาบอกว่าพี่ไปเลี่ยมทองอย่างสวยนะฮะพุทธสิกขีนะฮะ นะตรงนี้แล้วก็เขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูเขาถูกหวย77นะฮะ แล้วก็เกือบถูกรางวัลที่1ด้วยถูกผิดตัวหน้า3เนี่ยบางท่านเนี่ยเขาส่งบัญชีมาให้ดูเขาบอกว่าได้เงินมา300,000เขาโชว์เงินในบัญชีเขาแล้วก็บอกว่ามีโชคค่ะเมื่อวานบวก300,000ปังมากบูชาพุทธสิกขีมาค่ะเพิ่งได้รับวันที่1กุมภาพันธ์ตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากบางคนก็ไลน์มาบอกได้โชค700,000อย่างเงี้ยนะฮะโชคบางคนมันแตกต่างกันนะบางคนมันเป็นโชคเรื่องงานโชคจากคนรักต่างเพศโชคเพราะความรักโชคเพราะบางสิ่งก็แล้วแต่แต่มันจะไปหนุนดวงคุณในทุกมิตินี่คือพุทธสิกขีที่1เอาไว้หนุนดวงชะตาเอาไว้เสริมพลังงานจักรวาลเพื่อจูนกับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามแอดมินนะฮะ